อ่ะ แล้วนี้ผมจะมาสอนหาหมัด นั่นเองหมัดคาราเต้ คลิปนี้ผมสอนคนที่ไม่รู้เท่านั้นนะครับ คนที่รู้แล้วก็ปิดคลิปนี้ทิ้งไปได้เลย โอเค เดี๋ยวผมไปเกาะมนุษย์ เดี๋ยวผมมาสอนหาของอันแรกเลยก็คือหมัด นั่นเอง ไปดูกันว่าหมัดอะไร หมัดแรกที่ผมจะสอนหาก็คือ หมัดอะไรวะไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ว่าหมัดนะแต่เป็นส้นตีนมากกว่าส้นตีนของซันจินั่นเองค่ะเดี๋ยวผมข้ามไปเลยโอเคไหม โอเคครับตอนนี้ใกล้จะถึงเกาะบากี้ละรอเลย ต่อไปตั้งนาน อีกนานจะถึง ไปเรื่อยๆ <coughs> รอไปเรื่อยๆเรื่อยไปเรื่อยๆตัดเลยก็แล้วกัน โอเคตอนนี้เราอยู่กับเกาะบากี้แล้วนะครับให้ทุกคน save ก็ได้นะครับเดี๋ยวเผื่อโดนฆ่าชึบอาจจะ save ไว้ปุ๊บให้ทุกคนมาตรงนี้เข้ามาปุ๊บ เราจะเห็นต้นไม้ตรงนี้เดินข้ามต้นไม้มาตรงนี้ชิปหันมาทางสะพานตรงนี้มันก็จะมีรูขายเหล็กอยู่นะ ให้ทุกคนเดินมาตรงนี้ชิปนะฮะเข้าไปตรงนี้ แล้วก็จะเห็นรูให้เราเข้าไปแล้วก็จะเจอกับขาดำซันจิ มันไม่ใช่ว่าขานะมันคือสตีนมากกว่า โอเคเราเรียนรู้ไป เราก็จะได้เลย ชึบชึบชึบไปทางที่ด้วย เอาโคตรเท่ กิวแรกเนี่ย ยังไม่ครบนะครับ ผมก็ยังฟาร์มไม่ครบเอาขอตัดไปเลยก็ ต่อไป ก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นไอ้นี่นะเรื่องของหมัดก็คือหมัดคาราเต้หรือว่าหมัดชาร์กแมน ที่จริงนะมันมีต่อนั่นแหละ โอเคเราไปหากันเลยโอเคครับ เพื่อไม่ดีรอผมมาแล้วถึงแล้ว ก็ใครยังไม่รู้นะครับว่าเกาะมนุษย์เกื้ออยู่ไหนก็จะใกล้เกาะคุกเกาะไพซันนั่นแหละแล้วก็เกาะน้ำแข็งนั่นแหละให้ทุกคน มาดูชิปชิป โอเค พายเรือมาเรื่อยๆพายเรือมาเรื่อยๆโอเค แล้วเราจะถึงตรงนี้นะมันก็จะเขียนว่าวอตปอมอะไรนั่นแหละ water water ก็คือน้ำนั่นแหละเมืองใต้น้ำโอเค ให้เรามาตรงนี้เลย ให้ทุกคนจำปราสาทนี้ไว้ให้ดีนะจำปราสาทเนี้ย เดี๋ยวปราสาทตรงนี้เลย ชิป นั่นแหละที่ผมยิงไว้นั่นแหละ ให้ทุกคนเดินข้ามปราสาทมา ให้แดดทางด้าน อะไรวะ ทางด้าน ซ้าย เออ นั่นแหละ ทางด้านซ้ายทุกคนเดินมาตรงข้างซ้าย ให้ทุกคนเดินผ่านตรงเนี้ย ชึบโอเค แล้วก็จะเจอประตูนะครับ ให้ทุกคนอย่าหลงกลนะครับ ตรงนี้มันเข้าไม่ได้ มันต้องเข้าตรงนี้ ชึบโอเค แล้วก็จะเรียนรู้หมัดชักแมนคาราเต้ได้ โอ้โหโคตรเท่ โอเค ก่อน ชึบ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 โอเค ซึ่งหมัดนี้มันแรงมากเลยนะครับ ตีโคตรเร็วชึบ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 ชัวชัวชัวโอเค สอนหา โอเค สอนหาของ โอเค สอนหาของต่อไป โอเค ของต่อไปก็คืออยู่ในเกาะนี้เลย เกาะเดียวกับที่ผมซื้อหมัดชาร์กแมนคาราเต้ ให้ทุกคนเดิน ก็คือของ drop นั่นแหละ ให้ทุกคนเดินมาตรงนี้ชิโอเค เดินมาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ dash เข้าไป dash เข้าไป ก็โอเค ก็จะเจอกับไอ้ปลาสวะขี้เหม็น ทุกคนจัดการมันเลย ชิบ โอเค ฆ่ามันไปเรื่อยๆ ตรง บน โอเค ฆ่ามันไปเรื่อย มันก็จะมี skill วงสวิงนั่นแหละ skill วงสวิง ให้ทุกคนฆ่ามันให้ได้ ชิบ เฮ้ย จะตาย เฮ้ย จะตาย จะตาย ตายก่อนอุ้ย จะตาย ไปล่างเสาแล้วครับ โอเค ชึบชึบ นี่ โอ้จะตาย จะตาย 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 เฮีย ตบบ้องหู กระโดดขึ้นไปบนฟ้า เอาไม่กระโดดอ่ะ โดดเฉยๆไม่กระโดด โอเค ตามด้วยหมัดแมกมาฟ้า แล้วก็ตบบ้องหู แล้วก็แมกมาฟีดโอเค ถ้า ทุกคนรับ quest มันก็จะได้ EXP ประมาณเยอะอยู่นะ ประมาณ2 ล้านได้อะ โอเค สำหรับของ drop ชิ้นนี้มีชื่อว่าใช้ได้นั่นเอง ถ้าทุกคนตีบอสมาได้มันก็จะขึ้นว่า drop trident โอเค มันก็จะเข้ากระเป๋าเลย นี่มันก็จะเข้ากระเป๋าเรา ชึบชึบชึบ ให้ทุกคนเอาออกมาฟาดฟันเล่นได้ ชึบ โอเค ดาบต่อไป เดี๋ยวผมหาดาบต่อไป โอเค บ๊ายบาย โอเคครับให้ทุกของหาต่อไปทุกคน ให้ทุกคนมาเกาะทะเลทรายนั่นเอง เกาะทะเลทรายก็จะอยู่ใกล้ๆเกาะ ตัวซ้ายนั่นแหละ ให้ทุกคนมา มันก็จะเป็นรูปพีระมิดโอเค เพื่อไม่รอชักรอช้ารอซีโรชูรอชาดูชูนี่ ให้ทุกคน ผมจะทำ skill โอเคครับพอทุกคนมาถึงเกาะทะเลทรายแล้วปุ๊บให้ทุกคนเดินตามผมมาได้เลยโอเค ให้ทุกคนมาตรงนี้ จึ๊บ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  โอเค ตรงใกล้ๆบ้านหลังอย่างที่เราทำดาบเซเบอร์อะ ให้ทุกคนมาตรงนี้ชึบ เก็บกล่อง ก็จะเจอรูห้องลับ ให้ทุกคนลงไปเลย ชึบ โอเค ลงไป ให้ทุกคนแบบนี้ชึบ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 พอมันติดด้านหน้าเลี้ยวซ้ายชึบโอเค แล้วก็เลี้ยวขวาซ้ายอีกที แล้วก็กระโดดขึ้นครับ มันเป็นทางตามแบบนี้ก็กระโดดขึ้น แล้วก็แม่ค้าคนนี้มันก็จะขายไอ้นี่ ที่มันบอกของผมว่าคุณยังไม่พร้อม เพราะว่าผมลืมบอกเลยครับว่านี่อะไรวะ เงื่อนไขของมันก็คือต้องอัพ stat ดาบให้ถึง 300 นั่นเอง ถ้าใครยังอัพ stat ดาบไม่ได้ มันก็จะบอกแบบผมนั่นแหละ คุณยังไม่พร้อมนะพวก คุณยังไม่พร้อมเลย โอเค แล้วเราก็จะได้เป็นหมวกมีฮอกตาเหี่ยวมานะครับ ให้ทุกคนไปดูในคลิปอื่นๆก็ได้นะครับ ที่คลิปผมมันไม่มี เพราะผมยังไม่ได้อัพ stat ดาบนั่นเอง โอเค ดาบต่อไปที่ผมจะหา ดาบต่อไปที่ผมจะหา ไปดูกันเลย โอเค ให้ทุกคนมาเกาะกลางจุ๊บ ให้ทุกคนมาเกาะกลางปุ๊บ ให้ทีนี้รอ 15 นาที 15 นาทีบอสซอจะเกิดนะครับ โอเค มันจะเกิดตรงนี้เลย จุ๊บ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  มันจะเกิดตรงนี้ช่อให้เราตีไปเรื่อยๆปุ๊บตีไป อันนี้สมมติตีนะชึบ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 โอเค พอตีเสร็จแล้ว ไอเทมชิ้นนี้ก็จะเด้งเข้ากระเป๋าเราเลย มันก็จะขึ้นว่า drop ชาร์ซอนั่นเองโอเค นี่ดู นี่ นี่วันนี้ฟันมันก็จะทุบพื้นด้วย เนี่ย ฟันหนึ่งฟันสองฟันสามฟันสี่สี่มันจะทุบนะครับ โอเค ชึบโอเคก็ตัดเอาล่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคลิปนี้ สนุกไหม ถ้าสนุกถ้ามีประโยชน์มาบอกพี่นะ พี่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อ และอย่าลืมกดไลค์ด้วย มาอย่ามาดูฟรีนะครับ ต้องกดไลค์กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปโอโบคุโตะทีวี CH เองสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายแล้วนะครับ บ๊ายบาย